อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูวรรณาประสงค์ดีนะคะ หรือเรียกว่าครูมุกนั่นเองค่ะ คราวนี้วันนี้ครูจะสอนเรื่องแรกเลยคือเกี่ยวเรื่องของบล็อกเกอร์หรือในหนังสือของเราในบทที่หนึ่งก็คือเรื่องของบล็อกเกอร์มือใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เรากำลังเป็นมือใหม่นะว่าเรามาดูกันว่าบล็อกเกอร์เนี่ยมันคืออะไรกัน เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนแน่นอน อ่ะเราดูกันว่าเขาบอกว่าอยากเป็นบล็อกเกอร์ทำเงินจากอาชีพที่ชอบ ต้องเริ่มต้นอย่างไรดีฉะนั้นไอ้บล็อกเกอร์เหล่านี้มันคืออาชีพถูกไหม มันคือสิ่งที่เราอะชอบเราจะเอาไปทำเป็นอาชีพ แถมมันเป็นออนไลน์ด้วย ซึ่งเป็นทางสะดวกของเราเลย คราวนี้มาดูความหมายดีกว่า บล็อกเกอร์เขาบอกว่าคือรูปแบบหนึ่งที่คนธรรมดาหนึ่งคนเนี่ยอย่างเช่นเราเนี่ย คือสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาหนึ่งเรื่อง พอเราคิดเราคิดคอนเทนต์เสร็จใช่ไหมก็คืออาจจะมาจากความสามารถของตัวเราเอง เราก็จะมาสู่สาธารณชน ไม่ว่าจะเป็นเขียนบทความทำคลิปทำวิดีโอต่างๆ ถ่ายภาพวาดรูปเยอะแยะมากมาย พอเราสร้างคอนเทนต์ตัวนี้มาเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเผยแพร่ถูกไหมเพื่อทำเป็นเงินของเรา ซึ่งถามว่าเราเผยแพร่ไงบ้าง หนึ่ง Facebook Fanpage หรือ Facebook ของเรานั่นเอง สอง ช่อง YouTube ต่างๆ สาม เว็บไซต์ และ สี่ Instagram นะคะ มาดูกัน คราวนี้เขาถามว่าบล็อกเกอร์เนี่ยมีสายไหนบ้างลองดูนะ เราลองค้นตัวเองนะว่าเราเป็นบล็อกเกอร์สายไหนกันดี เอาหนึ่งสาย beauty ค่ะ นี่ก็คือจะเหมาะสำหรับสาวๆ อาจจะเป็นสาวๆก็ได้เนาะ อาจจะเป็นเพศอื่นก็ได้ถูกไหมที่แบบว่าสาย beauty นี่คือแต่งหน้าเก่งเลย ถ้านักเคยเห็นคลิปวิดีโอต่างๆที่ว่าอยู่ใน YouTube หรืออยู่ใน Instagram ต่างๆเนี้ยสาย beauty ตัวอย่างเช่น พวกแต่งหน้าอันนี้ตัวอย่างเช่นสมมุติว่านักเรียนเนี่ยอยากขายของอยากขายคอนแทคเลนส์อยากขายรองพื้นของตัวเอง นี่เลยอันดับแรกเลยคือนักเรียนต้องเป็นสาย beauty ได้แน่นอน ก็คือสมมติว่านักเรียนขายรองพื้นหนึ่งตัวนักเรียนก็ยกรองพื้นขึ้นมานักเรียนก็อัดคลิปวิดีโอถูกไหมแล้วเราก็แต่งหน้าให้ผู้คนดูแล้วเราก็จะขายของได้นี่ก็คือการสร้างเงินในทางด้านของสาย beauty ของเราได้นั่นเอง อ่ะต่อไปสองสายกินค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะเป็นทางถนัดแน่นอนทางด้านนี้ตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนเคยดูในเรื่องของรายการหม่อมถนัดแดกอย่างนี้ หรือว่าอีทอะไรนะพีทอีทแหลกถูกไหมเขาก็จะเดินทางสายกิน ซึ่งถามว่าสายกินมันสร้างเงินเขาได้ไงตัวอย่างเช่นนักเรียนรู้สึกว่าลองดูในรูปนะตัวอย่างเช่นนักเรียนชอบกินบุฟเฟ่มากเลย ชอบกินมากๆ แล้วนักเรียนรู้สึกว่าอยากจะรีวิวให้ร้านร้านนี้ แล้วอ่ะแล้วนายอาจจะบอกเขาว่าพี่หนูขอกินฟรีได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวหนูอาจจะโปรโมทให้อะไรเงี้ยถามว่ามื้อนั้นนักเรียนประหยัดไปเท่าไหร่สองร้อยหรือถ้าเกิดว่าคลิปแรกเนี้ยนักเรียนรีวิวร้านเขาดีมากเลยร้านที่สองสามสี่เห็นปุ๊บเขาจะจ้างหนูเฮ้ยหนูพี่จ้างเลยดิสักห้าพันหรือสี่พันแล้วหนูแบบทำคลิปร้านพี่ให้หน่อยดีถูกไหมอาจจะได้กินฟรีด้วยประหยัดไปหนึ่งมื้อสองคืออะไรได้ทำคลิปด้วยถูกไหมแล้วก็ได้เงินจากการทำคลิปอีกเนี่ยคือทางด้านถนัดของการใส่กินถามว่าเราได้กินไหมได้กินด้วยได้เงินไหมได้เงินด้วยนะคะต่อไปสามสายเที่ยวสายเที่ยวนี่คือน่าจะเหมาะกับเด็กโตเลยนะก็คือเที่ยวต่างจังหวัดอย่างนี้นักเรียนลองสังเกตในภาพยกตัวอย่างเช่น นักเรียนต้องเคยเห็นคนที่ว่า รับรีวิวเขาเรียกว่าอะไรนะ รีวิวทางด้านโรงแรมต่างๆหรือทางด้านรีสอร์ททางด้านต่างจังหวัดยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่านักเรียนเนี่ยมีแผนไปเที่ยวกับเพื่อนแหละเที่ยวเขาค้อกัน ตั้งใจไว้แล้วนะแบบตั้งใจมากเลยจะไปเที่ยวเขาค้อกันนักเรียนก็ทำคลิปขึ้นมาหนึ่งคลิปเป็นสายเที่ยวขึ้นมา นักเรียนก็อาจจะรีวิวโรงแรมให้เขาอย่างเงี้ยทางโรงแรมเห็นปุ๊บเฮ้ย คนนี้ทำดีอ่ะเราทำเราทำคลิปดีเราทำสายเที่ยวเราเป็นเราเป็นสายเที่ยวที่แบบดีมากเลยทำคลิปมาดีมาก โรงแรมที่สองสามสี่เห็นอีก เชื่อไหมว่าถ้าเกิดนักเรียนทำคลิปแบบสายเที่ยวขึ้นมาดีมากโรงแรมอาจจะทั่วประเทศเลย อาจจะมาจ้างนักเรียน อาจจะจ้างแบบว่า ไปนอนโรงแรมเขาหน่อย นอนฟรี กินฟรี มื้อเช้าฟรี มื้อเย็นฟรีหมดเลย เพียงแค่ถ่ายรูปทางโรงแรมให้เขาหน่อย โปรโมทโรงแรมให้เขาหน่อยเนี่ย เพียงแค่นั้นนักเรียนก็เป็นสายเที่ยวแล้วเผลอๆทางโรงแรมอาจจะออกค่าน้ำมันให้ฟรีอีก ซึ่งถามว่าเราคุ้มไหมเราคุ้มมากเลยนะคะ ทางด้านนี้ อ่ะต่อไปสายถ่ายรูป ลองดูในรูปนะ อันนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นอาชีพที่ว่านักถ่ายรูปอ่ะ จะมีเลยยกตัวอย่างเช่น สมมติว่านักเรียนมีเพื่อนเป็นช่างถ่ายรูป หรือจบทางด้านเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันอย่างเงี้ย เป็นช่างถ่ายรูปเข้ามา แล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยเราสวยอะเราโพสท่าได้หรือเราถ่ายรูปได้อย่างเงี้ยเขาก็จะจ้างเราอาจจะจ้างไปถ่ายอะไรหนึ่งงานรับปริญญาถูกไหมสองงานอะไรอีกอะงานวันเกิดงานที่แบบว่างานต่างๆอะที่เขารับถ่ายรูป งานสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งสายถ่ายรูปเนี่ยเหมาะกับทุกทุกด้านที่เมื่อกี้ที่ครูพูดมาเลยนะลองสังเกตนะ สมมติว่านักเรียนเป็นหนึ่งคนที่ว่าถ่ายรูปเก่งมาก ถามว่าเมื่อกี้สาย beauty นักเรียนเป็นได้ไหมเป็นได้นะ เพราะว่านักเรียนสามารถถ่ายรูปเป็นสาย beauty ได้ไหมถ่ายได้ ถามสมมติถามถามว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ่ายรูปเป็นสายกินได้ไหมก็ถ่ายได้ถูกไหมแค่นักเรียนถ่ายรูปเก่งถ่ายวิดีโอเก่งอย่างเงี้ยนักเรียนรู้จักการ plan กล้องต่างๆอะนักเรียนสามารถรับงานได้หลายงานที่เมื่อกี้ครูพูดมาได้หมดเลยนะ อ่ะต่อไปสายครอบครัวอันนี้คืออาจจะเหมาะกับคนที่มีลูกแล้วเนาะอันนี้ก็ลองสังเกตว่าสมมติว่า ลองนึกถึงดาราที่ว่าแบบเพิ่งคลอดลูกมาใหม่เลยเราจะรู้สึกว่าเราเห่อลูกเราเรารู้สึกว่าเฮ้ย ลูกเรามันน่ารักว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับสายครอบครัวของเราขึ้นมาเลยถูกไหมถ่ายลูกบ้างถ่ายแม่บ้างถ่ายแบบภรรยาของเราถ่ายสามีของเราอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านสายครอบครัวกันอันนี้นักเรียนก็อาจจะยังไม่ยังยังไม่ได้เนาะทางด้านนี้ อ่ะตอนนี้เรามาดูกันว่าประโยชน์ของการเป็นบล็อกเกอร์ที่ครูพูดมาเมื่อกี้มันมีประโยชน์ยังไงบ้างหนึ่งข้อแรกก็คือสร้างคุณค่าตัวเองถามว่ามันสร้างคุณค่าไงตัวอย่างเช่นเลยรู้สึกว่า เลยรู้สึกว่าตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเองอะแต่งหน้าสวยแต่งแต่งหน้าเก่งหรือตัวเองถ่ายรูปเก่งแต่รู้สึกว่า ฉันรู้สึกฉันมีความมั่นใจในตัวเองอะฉันว่าเออฉันทำได้ฉันฉันน่าจะสร้างอะไรแบบให้คนอื่นอะได้บ้างยกตัวอย่างเช่นสมมติว่านักเรียนแต่งหน้าเก่งแล้วเรียนอยากจะทำคลิปคลิปแต่งหน้าขึ้นมาอยากให้เพื่อนเนี่ยเอาไปดูบ้างว่าเออเราควรแต่งหน้าแบบนี้นะหรือตอนนี้แบบโลกเรากำลังเป็นยังไงการท่องเที่ยวเรากำลังเป็นยังไงก็คือจะสร้างคุณค่าตัวเองแล้วว่าเฮ้ย ฉันคือ คนที่แต่งหน้าเก่ง คราวนี้ฉันอาจจะเป็น beauty เนี่ย beauty blogger ที่ว่าแต่งหน้าเก่งเนี่ยไม่พอ สร้างคุณค่าคือยังไง อาจจะมีคนจ้างหนูอะจ้างหนูไปแต่งหน้าที่อื่นได้ไหมได้ นี่คือเชื่อมโยงไปข้อที่สองคือการสร้างรายได้ ถูกไหมพอนักเรียนแต่งหน้าเก่งอะไรเก่ง มีคนมาจ้างหนูเฮ้ยไปแต่งหน้างานนี้ให้หน่อย แต่งหน้างานนี้ให้หน่อย อ่าเราได้เงินแล้ว ต่อไปสามสร้างโอกาสใหม่ๆในชีวิต ยกตัวอย่างเช่นยังไง สมมุติว่าการที่เราแต่งหน้าอยู่บ้านเฉยๆอะเราก็จะได้แค่แต่งหน้าอยู่ในบ้านถูกปะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาจ้างเราเราทำคลิป คลิปเราดังมาก มีคนมาจ้างเราไปแต่งหน้าที่ต่างประเทศ สมมุติว่าเราได้ไปแต่งหน้าต่างประเทศเขาบอกว่าไปแต่งหน้าให้หน่อยได้ไหมอะที่ต่างประเทศให้แบบซุปซุปเปอร์ดาราซุปดาราเลยอะอะไรเงี้ยถามว่าหนึ่งได้เงินไหมได้ คุณค่าตัวเองได้ไหมได้ สามโอกาสใหม่ๆมันเข้ามาแล้ว ก็คือเราได้ไปต่างประเทศอีกถูกไหมคะ ต่อไปสี่สามารถเลือกใช้ชีวิตตามที่ตัวเองอยากได้ ก็คือสมมุติว่าบางคนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะแต่งหน้าแต่งหน้าเก่งจริง แต่ว่าไม่ได้อยากทำอาชีพที่ตัวเองอยากจะได้ สมมติว่าบางคนเนี้ยมันมีนะที่แบบว่าตื่นเช้ามาฉันมีความสุขกับกับการแต่งหน้าอย่างเดียวอะถามว่ามีไหมมันมีนะบางคนตื่นเช้ามาคิดแล้วว่าวันนี้จะไปกินอะไรดี คือบางคนอาจจะคิดแค่ว่าฉันอยากกินชาบูทุกวันเลยอยากกินหมูกระทะทุกวันเลย ถามว่าถ้าวันหนึ่งนักเรียนเป็น beauty blogger หรือว่าเป็นบล็อกเกอร์ที่แบบว่าทำด้านถ่ายรูปการกินหรืออะไรเงี้ยนักเรียนจะได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบทุกวันเลยนะ ถ้านักเรียนสังเกตได้ แบบสมมุติว่าบางคนเนี่ยอยากเที่ยวรอบโลกเลยแต่แบบฉันไม่มีตังค์อะฉันไม่มีตังค์แล้วฉันฉันวางแผนไว้แล้วฉันจะไปเขาค้อฉันจะไปเที่ยวน้ำตกฉันจะไปกาญจนบุรีแต่ถามว่าถ้านักเรียนทำหนึ่งคลิปไปเขาค้อแล้วคลิปที่สองกาญจนบุรีจ้างนักเรียนอะคลิปโรงแรมที่โรงแรมจากกาญจนบุรีเขาจ้างนักเรียนไปทำงานที่นั่นอะถามว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบไหมชอบได้เงินไหมได้ ถูกไหมเนี่ยคราวนี้มันจะเข้าสู่ข้อที่สี่แหละสามารถเขาเรียกว่าอะไรเราใช้ชีวิตตามที่ตัวเองอยากจะทำต่อไปข้อที่ห้านะคะ ก็คือได้คุณค่ากลับไปสู่สังคม อันนี้ก็คือตัวอย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดว่ากลับสู่สังคมก็คือ สมมติครูเนี้ยหนึ่งคนอะครูอยากไปเที่ยวกาญจนบุรี แต่ครูก็ไม่รู้ว่าที่กาญจนบุรีมันมีอะไร แต่คราวนี้นักเรียนเนี่ยนักเรียนม หก ของเราเนี่ยทำคลิปไปเที่ยวกาญเฮ้ยไปเที่ยวสิบกว่าที่อะไปเที่ยวสังขะบ้างไปเที่ยวนู่นนี่นั่นครูจะรู้สึกว่าเฮ้ยกาญจนบุรีมันมีอะไรที่มันดีกว่าการที่เรามานั่งอยู่ในบ้านถูกไหมครูก็จะเก็บเงินอย่างเงี้ยไปเที่ยวกาญจนบุรีก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ สร้างรายได้เข้าสู่สังคมด้วยถูกไหมคะต่อไปข้อที่หกเป็นที่รู้จักในกลุ่มเฉพาะทางของเรา อันนี้คือเจาะเลยก็คือยกตัวอย่างเช่น สมมติว่านักเรียนทำคลิปที่ว่ากินแบบกินสะใจมากเลย สมมติว่าพีทอีทแหลกมาเห็นคลิปนักเรียนพีทอีทแหลกอาจจะแบบเฮ้ยไปกินด้วยกันไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ถูกไหมหรือทางสายกินอย่างเงี้ยก็จะชวนนักเรียนไปกินเลยนักเรียนจะมีเพื่อนกิน หรือนักเรียนแต่งหน้าอย่างเงี้ยแต่งหน้าทำคลิปแต่งหน้าอยู่บ้านแต่คราวนี้โอ้โหแบบทางเมืองนอกเขาเห็นแล้วอ่ะเขาก็จะดึงนักเรียนเข้าไปแต่งหน้าที่ที่ต่างประเทศด้วยถูกไหมเนี่ยเขาจะเรียกว่าไปทางกลุ่มเฉพาะไปทางนั้นของนักเรียนเลยถูกไหมคะ อ่ะคราวนี้ วันนี้เมื่อเรียนเมื่อกี้เสร็จแล้วเรามาลองทำกิจกรรมกันดีกว่าเราลองมาค้นหาตัวเองกันดีกว่า คราวนี้ลองดูนะครูจะบอกว่าตอนนี้นักเรียนเป็นบล็อกเกอร์มือใหม่ลองดูดีนะกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องบล็อกเกอร์มือใหม่ ครูบอกว่าให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยกำหนดหัวข้อบล็อกของตัวเองขึ้นมาเลยก็คือนักเรียนไปคิดเลยนะกับคิดว่าเฮ้ยตัวฉันตัวฉันเป็นอะไรตัวฉันเป็นอะไรดีสายกินสายเที่ยวสายถ่ายรูปสายอะไรดีแล้วลองเขียนบล็อกที่ตัวเองสนใจมาลองทำจริงๆเลยนะไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องอะไรนะอ่ะลองดูนะ เขาบอกว่าหนึ่งหัวข้อทำเรื่องอะไรสมมติว่าอ่ะสมมติว่านักเรียนเป็นสายกินละกันนักเรียนเนี่ยตะเวนกินทั่วประจวบคีรีขันธ์เลยกินทั่วจังหวัดเลยกินทุกจังหวัดเลยร้านชาบูร้านไหนเปิดใหม่กินหมดเลยเอาเขียนมาเลยหัวข้อที่เราจะทำทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรสมมติเราจะบอกว่าเราจะรีวิวเกี่ยวกับร้านอาหารในบางสะพานของเราลองดูนะหัวข้อสมมติหัวข้อนี่คือสมมติมานะหัวข้อคือนักเรียนจะ ทำรีวิวเกี่ยวกับร้านอาหารร้านอาหารหรือร้านชาบูร้านหมูกระทะร้านบุฟเฟ่ในบางสะพาน คราวนี้เขาโครงนักเรียนลองวาดรูปเสนอขึ้นมาว่านักเรียนจะทำเป็นบล็อกอันนั้นทำเป็นยังไง ต่อไปสามแพลตฟอร์มที่เราจะใช้เราจะใช้ Facebook Fanpage ใช้ YouTube เนี่ยอาจจะถ่ายคลิปทุกร้านเลยถือโทรศัพท์ถือกล้องเงี้ยถ่ายคลิปมาหรือทางเว็บไซต์เว็บไซต์ก็ได้หรือ ไอ จี ก็ได้ถ้าเกิดทางถนัดจริงๆก็คือส่วนมากจะเป็น ไอ จี นะถูกไหม อันนี้ต่อไปก็คือคราวนี้วิธีการทำหรือเทคนิคการทำให้บล็อกอ่ะมันมีความน่าสนใจดูดีๆนะ ข้อที่สี่ ทำยังไงให้แบบว่านักเรียนรีวิวร้านแล้วมันน่าสนใจสมมติว่าไอ้หัวข้อที่หนึ่งเนี่ยสมมติสมมติเลยสมมติว่า แม่นักเรียนเปิดร้านหมูกระทะจริงๆแหละเปิดร้านหมูกระทะจริงๆเลยนักเรียนต้องการแบบจะโปรโมทร้านของฉันแน่นอนฉันต้องโปรโมทให้ได้คราวนี้นักเรียนจะทำยังไงให้มันมีความน่าสนใจ ทำใน Facebook Fanpage ถ้าแบบ Facebook Fanpage เนี้ยนักเรียนก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรทำให้คนมาติดตามเยอะๆหรือมากดถูกใจใน Facebook เยอะๆถูกไหม ต่อไปสองสมมตินักเรียนอยากทำด้านช่อง YouTube ด้วย ถ้าเกิดช่อง YouTube เงี้ยนักเรียนก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะตัดต่อคลิปให้เก่งถูกไหมอันนี้คือสำหรับคนที่ตัดต่อคลิปเก่งหรือ ใช้กล้องที่มีความคมชัดเลยอะแล้วก็อาจจะต้องมี character เป็นของตัวเองที่แบบว่าพูดเก่งมากอะไรเงี้ยพูดแบบว่าเฮ้ยหมูมันนุ่มนะแบบบรรยากาศมันดีจริงๆนะอะไรอย่างนี้หรือสามเว็บไซต์เว็บไซต์คืออาจจะต้อง ว่าเว็บไซต์มันน่าจะเหมาะกับทางด้านเกี่ยวกับทางด้านของโรงแรมมากกว่าไหมแบบรีวิวการท่องเที่ยวเนาะแล้วก็ทางด้าน ไอ จี อย่างเงี้ย ไอ จี ก็คืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรลง story เก่งๆเลยอย่างเงี้ยทำคลิปเก่งๆแล้วก็ลง ไอ จี ถามว่า ไอ จี เงี้ยก็คือจะต้องถ่ายรูปเก่งเนาะถูกไหม ต่อไปข้อที่ห้าลิงก์ที่สามารถเข้าถึงบล็อกมันได้ก็คือ อยากจะให้ทำให้นักเรียนเนี่ยทำในกระดาษ เอ สี่ หรือ เอาไงดีอะ เอาสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงเรียนออนไลน์เนาะก็คือถ้าจะดีสุดก็คือทำในกระดาษ เอ สี่ ดีกว่าทำไมวาดในกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน Classroom แล้วกัน ความจริงอันนี้คือครูกำหนดไว้ว่าทำเป็นเล่มส่งแบบเย็บสันมาเลยอย่างเงี้ยคุณจะได้แบบเข้าไปตรวจได้ แต่ทีนี้อาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกเนาะ อันนี้คือให้นักเรียนทำในกระดาษ เอ สี่ ดีกว่า ก็คืออาจจะตกแต่งให้สวยงามหน่อยแล้วกัน ก็คือทำในกระดาษ เอ สี่ แล้วก็เขียนหัวข้อมาเลยว่าหนูจะรีวิวเกี่ยวกับอาหารในของบางสะพานของเรา นักเรียนก็ส่วนเรื่องอันที่สองอะเค้าโครงอะนักเรียนอาจจะไม่ต้องวาดรูปก็ได้ อาจจะถ่ายรูปร้านนั้นจริงๆเลยก็ได้ ถ่ายรูปมาว่าร้านนั้นนะคือร้านอะไร หรือมีร้านอะไรบ้างที่เรียนอยากจะรีวิว อาจจะถ่ายมาสักห้าร้านถ่ายรูปมา ยกตัวอย่างเช่น อาจจะถ่ายเขาเรียกว่าอะไรอะ ร้านอาหารครัวชะเอมอย่างเงี้ยในบางสะพาน หรือร้านรักในบางสะพาน แล้วก็อะไรนะโชคบังเอิญอย่างเงี้ยในในของบางสะพานของเราอาจจะถ่ายมาสักสามรูป แล้วบอกว่าเนี่ยเค้าโครงของหนูเลยหนูจะไปสามร้านนี้ให้ได้ไงหนูก็จะไปให้ได้เลย ต่อไปสามแพลตฟอร์ม หนูก็เขียนมาว่าหนูทำแพลตฟอร์ม เอาเรื่องมาสักหนึ่งอย่างก็พอนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ ก็เลยอาจจะบอกว่าหนูจะทำ ทำในไหนเดียวทำใน ไอ จี ก็ได้ หนูจะสร้าง ไอ จี ขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็เขียนว่ารีวิวในของในร้านของบางสะพานของเรา หรือใน Facebook Fanpage อย่างเงี้ยทำแฟนเพจขึ้นมาทำเป็นเพจ Facebook ขึ้นมาว่ารีวิวร้านในบางสะพาน อย่างเงี้ย แล้วก็ข้อที่สี่ก็คืออาจจะเขียนว่าเทคนิคที่หนูจะทำอ่ะหนูทำยังไง ลองเขียนมานะ แล้วก็ห้าก็คือหนูแนบลิงก์มาให้ครูด้วยนะว่า Facebook Fanpage ของหนูว่ามันชื่อว่าอะไร หรือว่า ไอ จี ของหนูมันชื่ออะไร หรือช่อง YouTube ของหนูมันชื่อช่องอะไร แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับของอะไร ส่วนเวลาที่จะส่งเดี๋ยวครูจะนัดกันอีกทีในกลุ่มไลน์ละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ